제3과 받침.
บทที่ 3 ตัวสะกดและการอ่านออกเสียงคำ ตัวสะกดและการอ่านออกเสียงคำ ตำแหน่งของตัวสะกดหรือพยัญชนะท้ายในภาษาเกาหลี จะวางไว้ส่วนล่างสุดของคำเสมอนะคะ โดยในรูปเขียนแบบมาตรฐานจะต้องวางไว้ในบรรทัดเดียวกันกับพยัญชนะต้นและสระ ห้ามเขียนออกนอกเส้นบรรทัดค่ะ รูปตัวสะกดในภาษาเกาหลีจะมีทั้งตัวสะกด1ตัวแล้วก็ตัวสะกด2ตัว โดยตัวสะกดในภาษาเกาหลีนะคะ จะมีทั้งหมด7แม่เสียงค่ะ คือ เสียงกอ หรือแม่กก เสียงนอ หรือแม่กล เสียงดอ หรือแม่กด เสียงลอ หรือแม่กล เสียงมอ หรือแม่กลม เสียงบอ หรือแม่กบ และเสียงงอ หรือแม่กงค่ะ ซึ่งในแต่ละแม่เสียงจะประกอบไปด้วยรูปตัวสะกดจำนวนมากน้อยต่างกันนะคะ เหมือนกับการแบ่งแม่เสียงตัวสะกดในภาษาไทยค่ะ ต่อไปไปดูตารางแสดงตัวสะกด1ตัวกันนะคะ เสียงกอหรือแม่กก ประกอบไปด้วย
기역, 쌍기역, 키읔.
คำที่สะกดด้วยตัวสะกดเหล่านี้นะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงกอทั้งหมดค่ะ อย่างเช่นคำว่า
책,
แปลว่าหนังสือค่ะ เสียงนอหรือแม่กล ประกอบไปด้วย
니은,
อย่างเช่นคำว่า
산,
แปลว่าภูเขาค่ะ เสียงดอหรือแม่กด ประกอบไปด้วย
디귿, 시옷, 쌍시옷, 지읒, 치읓, 티읕, 히읗.
อย่างเช่นคำว่า
넷,
แปลว่าสี่ค่ะ เสียงลอหรือแม่กล ประกอบไปด้วย
리을,
อย่างเช่นคำว่า
일,
แปลว่าหนึ่งค่ะ เสียงมอ หรือแม่กลม ประกอบไปด้วย
미음,
อย่างเช่นคำว่า
봄,
แปลว่าฤดูใบไม้ผลิค่ะ เสียงบอ หรือแม่กบ ประกอบไปด้วย
비읍, 피읍,
อย่างเช่นคำว่า
밥,
แปลว่าข้าว แล้วก็คำว่า
앞.
แปลว่าข้างหน้าค่ะ เสียงงอหรือแม่กง ประกอบไปด้วย
이응
อย่างเช่นคำว่า
빵
แปลว่าขนมปังค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เสียงลอหรือแม่กล เป็นเสียงตัวสะกดที่ไม่มีในเสียงภาษาไทยค่ะ แต่เมื่อสังเกตการออกเสียงนะคะ จะเห็นว่าคล้ายเสียง L ในภาษาอังกฤษค่ะ โดยเวลาออกเสียงให้เราม้วนลิ้นขึ้นไปด้วยค่ะ ต่อไปไปดูตารางแสดงตัวสะกด2ตัวกันบ้างนะคะ ตัวสะกด2ตัวในภาษาเกาหลีมีทั้งหมด11ตัวค่ะ คือ
기역 시옷, 니은 지읒, 니은 히읗, 리을 시옷, 리을 티읕, 리을 히읗, 비읍 시옷, 리을 미음, 리을 피읍, 리을 기역, 리을 비읍.
โดยสามารถเทียบเสียงได้ดังนี้นะคะ เสียงกอหรือแม่กก
기역 시옷, 리을 기역,
อย่างเช่นคำว่า
읽다.
แปลว่าอ่านค่ะ เสียงนอหรือแม่กล ประกอบไปด้วย
니은 지읒, 니은 히읗,
อย่างเช่นคำว่า
앉다.
แปลว่านั่งลงค่ะ เสียงลอหรือแม่กล ประกอบไปด้วย
리을 시옷, 리을 티읕, 리을 히읗, 리을 기역, 리을 비읍.
อย่างเช่นคำว่า
여덟,
แปลว่า8ค่ะ เสียงมอหรือแม่กลม ประกอบไปด้วย
리을 미음,
อย่างเช่นคำว่า
삶다.
แปลว่าต้มหรือตุ๋นนะคะ เสียงบอหรือแม่กบ ประกอบไปด้วย
비읍 시옷, 리을 피읍, 리을 비읍.
อย่างเช่นคำว่า
없다.
แปลว่าไม่มีค่ะ ต่อไปเราไปดูการอ่านและการออกเสียงตัวสะกดกันนะคะ สำหรับการอ่านภาษาเกาหลี ถ้าเราสามารถจำพยัญชนะและสระได้แล้ว ก็จะไม่ยาก เพราะส่วนที่เหลือก็จะเป็นในเรื่องของการอ่านคำที่มีตัวสะกดผสมอยู่ค่ะ โดยการอ่านจะแบ่งออกเป็น2ลักษณะนะคะ ตามตารางแสดงตัวสะกดด้านบนค่ะ เราไปดูตัวอย่างการอ่านคำที่ลงท้ายด้วยตัวสะกด1ตัวกันนะคะ คำแรก
가방,
แปลว่ากระเป๋า สะกดด้วยยึง เสียงงองูนะคะ
호텔,
แปลว่าโรงแรม สะกดด้วยลีอึลเสียงรอนะคะ
감자,
มันฝรั่ง สะกดด้วยมิมเสียงมอนะคะ
저는
ฉัน สะกดด้วยยืน เสียงนอค่ะ
학생,
คำนี้ตัวแรก สะกดด้วยเคียอก เสียงกอ และตัวที่สอง สะกดด้วยยิง เสียงงอค่ะ ส่วนการอ่านคำที่ลงท้ายด้วยตัวสะกด2ตัว เราจะมีหลักการอ่านอย่างไรไปดูกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ หลักการอ่านตัวสะกด2ตัว แบ่งออกเป็น3แบบค่ะ คือ 1. ออกเสียงตัวหน้าเป็นตัวสะกด 2. ออกเสียงตัวหลังเป็นตัวสะกด และ 3. ออกเสียงเป็นตัวสะกดได้ทั้งตัวหน้าและตัวหลังค่ะ ก่อนอื่นเรามาลองดูพยัญชนะตัวสะกด2ตัวที่ออกเสียงตัวหน้าเป็นตัวสะกดกันก่อนเลยนะคะ ตัวแรก ตัวสะกดที่เคียอกเชียดอยู่ด้วยกันนะคะ ให้เราออกเสียงตัวสะกดเคียอกตัวแรกเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า
삭,
ตัวที่สองยืนชีดอยู่ด้วยกันค่ะ เราออกเสียงตัวแรกยืนเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้เราอ่านว่า
앉다,
ต่อไปยืนหีดอยู่ด้วยกันนะคะ เราออกเสียงยืนตัวแรกเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้เราจึงอ่านว่า
않다,
ต่อไปลีเชียดอยู่ด้วยกัน เราอ่านลีตัวแรกเป็นตัวสะกด คำนี้เราจึงอ่านว่า
외 골,
ต่อไปลีอือทีดอยู่ด้วยกัน เราอ่านลีอือตัวหน้าเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้เราจึงอ่านว่า
핥다.
ลิอึลฮีดอยู่ด้วยกัน เราออกเสียงลิอึลตัวหน้าเป็นตัวสะกด คำนี้เราจึงอ่านว่า
싫다.
ตัวต่อไปพีบชิโอด เราออกเสียงพีบตัวหน้าเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า
갑.
เมื่อเจอตัวพวกนี้ก็จำไปเลยนะคะ ว่าต้องอ่านออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวสะกดค่ะ ต่อไปมาลองดูพยัญชนะตัวสะกด2ตัวที่ออกเสียงตัวหลังเป็นตัวสะกดเท่านั้นนะคะ ซึ่งมีเพียงแค่2ตัวค่ะ จำได้ไม่ยากค่ะ ลองไปดูกันเลยค่ะ อ่านพยัญชนะตัวหลังเป็นตัวสะกด คือลิอึลมิมและลิพีบค่ะ ตัวแรกลิอึลมิมเราออกเสียงตัวหลังมิมเป็นตัวสะกดนะคะ อย่างเช่นคำว่า
암.
ลิอึลพีบเราออกเสียงพีบตัวหลังเป็นตัวสะกดค่ะ คำนี้เราจึงอ่านว่า
읍다.
ต่อไปเราลองมาดูพยัญชนะตัวสะกด2ตัว สามารถออกเสียงเป็นตัวสะกดได้ทั้งตัวหน้าและตัวหลังกันค่ะ คือลิอึลเคียอกและลิอึลพีบค่ะ ตัวสะกด2ตัวนี้ ต้องอาศัยหลักการจำเป็นคำๆไปนะคะ อย่างเช่นคำว่าลิอึลเคียอกที่ออกเสียงตัวหลังเป็นตัวสะกดนะคะ คำนี้จึงอ่านว่า
읽다.
ต่อไปเราไปดูลิเคียอกที่ออกเสียงตัวหน้าเป็นตัวสะกดกันค่ะ คำนี้เราอ่านว่า
읽고.
ตัวต่อไปลิพีบนะคะ ตัวอย่างแรกเราออกเสียงตัวหน้าเป็นตัวสะกด คำนี้เราจึงอ่านว่า
여덟.
ลิพีบตัวต่อไปเราออกเสียงตัวหลังเป็นตัวสะกด เราจึงอ่านว่า
밟다.
ต่อไปเรามาดูตัวสะกดบางตัวที่พบกับพยัญชนะต้นบางตัวนะคะทำให้การอ่านออกเสียงจะมีการเปลี่ยนไปค่ะ อย่างเช่น เมื่อตัวสะกดเจอพยัญชนะต้นอีอึง พยัญชนะต้นอีอึงไม่มีเสียงค่ะ ซึ่งเวลาออกเสียงตัวสะกดของคำหน้าจะออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นของคำต่อไปค่ะ แทนที่พยัญชนะต้นอีอึง อย่างเช่นคำว่า คับอาซอ ตัวสะกดพิบตามหลังด้วยอีอึง ให้เราโยงตัวสะกดพิบขึ้นไปแทนที่อีอึงค่ะ ดังนั้นคำนี้เราจึงอ่านว่า
갚아서.
คำต่อไปแท็กอี ตรงนี้คีออก ตามหลังด้วยพยัญชนะอีอึงอีกแล้วนะคะ เราก็ยกคีออกขึ้นไปแทนอีอึงค่ะ คำนี้เราจึงอ่านว่า
제기.
ต่อไปไปดูตัวสะกด2ตัว เจอกับพยัญชนะต้นอีอึงกันบ้างนะคะ กรณีที่คำข้างหน้ามีตัวสะกด2ตัว จะออกเสียงตัวสะกดทั้ง2ตัวค่ะ โดยตัวสะกดข้างหน้าจะออกเสียงเป็นตัวสะกดของพยางค์แรก ส่วนตัวสะกดข้างหลังจะออกเสียงเป็นพยัญชนะต้นของพยางค์ต่อไปค่ะ อย่างเช่นคำว่าอันอา ตัวนี้คำว่าอัน สะกดด้วยตัวสะกด2ตัว คือนีอึนกับชีอึด ตามหลังด้วยอีอึงนะคะ ตรงนี้เราตัดชีอึดขึ้นไปแทนที่อีอึงค่ะ ส่วนนีอึนก็คงไว้ แล้วอ่านเสียงเป็นตัวเสียงตัวสะกดนีอึนนะคะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านได้ว่า
앉아
คำต่อไป ให้อึม ตัวนี้ก็เช่นกันค่ะ เราตัดตัวที่ขึ้นไปแทนอีอึง ส่วนลีอึลยังทำหน้าที่เป็นตัวสะกดเหมือนเดิม จึงอ่านได้ว่า
핥음
ต่อไปเป็นกรณีตัวสะกดฮีดเจอกับพยัญชนะต้นยีอึงบ้างนะคะ ในกรณีที่ตัวสะกดฮีดหรือตัวสะกด2ตัวที่มีหีดผสมอยู่ อย่างเช่นนีนหีดลีอึลหีด เมื่อตามหลังด้วยพยัญชนะต้นยีอึง ให้เราตัดเสียงตัวสะกดหีดทิ้งไปค่ะ แล้วอ่านตามวิธีดังนี้ ตัวสะกดหีดเจอพยัญชนะต้นยีอึง อย่างเช่นคำว่า ชด อา ให้เราตัดเสียงหีดทิ้งไปเลยค่ะ อ่านว่า
좋아
ได้เลยค่ะ อย่างเช่นคำว่า not or ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้เราตัดเสียงหีดทิ้งไป แล้วอ่านว่า
너어
ได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นตัวสะกด2ตัวที่มีหีดผสมอยู่ แล้วเจอกับพยัญชนะต้นยีอึงนะคะ อย่างเช่นคำว่า มานอี ตัวนี้ตัวสะกด2ตัวนีอึนหีด ให้เราตัดเสียงหีดทิ้ง แล้วเหลือตัวสะกดนีอึนตัวเดียว ตามหลังด้วยพยัญชนะต้นนีอึงใช่ไหมคะ ให้เราโยงตัวสะกดนีอึนขึ้นไปแทนที่อีอึงค่ะ คำนี้จึงอ่านได้ว่า
많이
คำต่อไปนะคะ ชีอ ตัวนี้สะกดด้วยตัวสะกด2ตัวลีอึลหีด เราตัดเสียงหีดทิ้งค่ะ เหลือลีอึลตัวเดียว เราโยงขึ้นไปแทนที่พยัญชนะต้นยืงค่ะ คำนี้เราจึงอ่านได้ว่า
싫어.
ต่อไปเป็นกรณีตัวสะกดทีดและทีดเจอกับสระอีกันบ้างนะคะ ในกรณีที่ตัวสะกดทีดและทีดเจอกับเสียงสระอี ตัวสะกดทีดและทีดจะออกเสียงเป็นตัวชีดและชีดตามลำดับค่ะ อย่างเช่นคำว่าคุดอี ตรงนี้ตัวสะกดทีกึดตามหลังด้วยพยัญชนะต้นอีอึง นอกจากจะโยงตัวสะกดทีกึดขึ้นไปแทนที่อีอึงแล้ว เรายังเปลี่ยนเสียงทีกึดเป็นชีดด้วย คำนี้จึงอ่านว่า
굳이.
ต่อไปเป็นคำว่าคัดอี ตัวนี้สะกดด้วยตัวสะกดทีดตามหลังด้วยพยัญชนะต้นอีอึง นอกจากจะโยงตัวสะกดทีดขึ้นไปแทนที่อีอึงแล้ว เรายังเปลี่ยนเสียงเป็นตัวชีดอีกด้วย ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า
같이.
ตัวสะกดฮีดเจอกับพยัญชนะคีออกทีกึดพีบชีดกรณีตัวสะกดฮีดพบกับพยัญชนะคีออกทีกึดพีบชีดจะผสมเสียงกันเป็นเสียงคีชีดพีบและชีดตามลำดับค่ะ อย่างเช่นคำว่าอันโกคำนี้ตัวสะกดฮีดเจอกับพยัญชนะคีออกฮีดและคีออกผสมเสียงกันเป็นคีดดังนั้นคำนี้จึงอ่านออกเสียงว่า
않고.
ชดดาคำนี้ฮีดเจอกับทีกึดฮีดและทีกึดผสมเสียงกันเป็นตัวทีดดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า
좋다.
ต่อไปเป็นกรณีตัวสะกดคีออกทีกึดพีบและชีดเจอกับพยัญชนะต้นฮีดบ้างนะคะ กรณีตัวสะกดคีออกทีกึดพีบชีดเจอกับพยัญชนะต้นฮีดจะผสมเสียงกันเป็นเสียงคีดทีดพีบและชีดตามลำดับเช่นกันค่ะ อย่างเช่นคำว่าอันฮีดาคำว่าอันสะกดด้วยนีอึนชีดชีดตามหลังด้วยฮีดสองตัวนี้ผสมกันค่ะชีดผสมกับฮีดได้ตัวชีดดังนั้นคำว่าอันฮีดาจึงอ่านเป็น
앉히다.
ต่อไปไปดูคำว่า ชับฮีดา ตัวสะกดพีบเจอกับฮีดนะคะ พีบและฮีดผสมกัน เป็นตัวพีบค่ะ ดังนั้น ชับฮีดา จึงอ่านได้ว่า
잡히다.
ต่อไปตัวสะกดนีนเจอพยัญชนะต้นลีอึลหรือตัวสะกดลีอึลเจอกับพยัญชนะต้นนีนกรณีตัวสะกดนีนเจอกับพยัญชนะลีอึลหรือตัวสะกดลีอึลเจอกับพยัญชนะนีนตัวนีนจะออกเป็นเสียงตัวลีอึลทั้งหมดเลยค่ะ อย่างเช่นคำว่าฮันลาซันตัวนี้ตัวสะกดนีนเจอกับพยัญชนะลีอึลให้เปลี่ยนเสียงนีนเป็นลีอึลค่ะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า
한라산.
ต่อไปคำว่าชิลเนวาตัวนี้ตัวสะกดลีอึลเจอกับพยัญชนะนีนให้เราเปลี่ยนพยัญชนะนีนเป็นตัวลีอึลค่ะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านได้ว่า
실내화.
ต่อไปเป็นตัวสะกดเสียง คีออก ทีกึด และพีบเจอกับพยัญชนะมีมและนีนค่ะ กรณีตัวสะกดคีออก ทีกึดและพีบเจอกับพยัญชนะมีมหรือนีนตัวสะกดคีออก ทีกึดและพีบจะออกเป็นเสียงยืนนีนและมีมตามลำดับค่ะ อย่างเช่นคำว่า คุก มุลคำนี้คีออกเจอกับมีมเราเปลี่ยนเสียงคีออกเป็นอีงค่ะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านได้ว่า
국물.
ต่อไปเป็นคำว่าพัดนึนดาคำนี้เสียงตัวสะกดทีกึดเจอกับนีนให้เราเปลี่ยนเสียงทีกึดเป็นนีนค่ะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า
받는다.
ต่อไปเป็นคำว่า คับนีดาคำนี้ตัวสะกดพีบเจอกับนีนให้เราเปลี่ยนเสียงตัวสะกดพีบเป็นมีมค่ะ ดังนั้นคำนี้จึงอ่านว่า
갑니다.
ทั้งหมดเป็นเรื่องของการออกเสียงค่ะ ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงตามกฎต่างๆที่ได้กล่าวมา จึงเปลี่ยนแปลงเพียงแค่การออกเสียงเท่านั้นค่ะ แต่รูปเขียนยังคงเขียนเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆค่ะ แบบฝึกหัดการฟัง ต่อไปเราลองมาหัดทำแบบฝึกหัดการฟังกันดูนะคะ แบบฝึกหัดการฟังบทที่ 3 แบบฝึกหัดที่ 3 จงฟังแล้วเลือกคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ 1
어머니,
ข้อ 2
포도,
ข้อ 3
손,
ข้อ 4
개,
ข้อ 5
아버지,
ข้อ 6
수박,
ข้อ 7
생선,
ข้อ 8
나무,
ข้อ 9
구두,
ข้อ 10
안경.